ผมมีเส้นทางการค้าแข้งที่ผิดแปลกไปจากนักเตะทั่วๆไปครับ ผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยผมจะมาอยู่ที่นี่ประเทศไทย เพราะว่าตัวของผมเนี่ยเป็นเพียงนักเตะไม่กี่คนเท่านั้นที่ก้าวขึ้นมาจากลีกล่าง เดินทางสู่ลีกเอิงได้สำเร็จนะครับ นี่คือคำพูดในวันเปิดตัวของมาร่ากับสโมสร Ratchaburifc ทีมแกร่งในเมืองไทยนะครับที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการเฟ้นหานักเตะฝีเท้าดีในราคา reasonable price หรือว่าสมเหตุสมผลไม่แพงเวอร์ แต่ว่าการตัดสินใจของราชบุรีครั้งนี้มันถูกต้องแล้วหรือเปล่า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดินแดนบอลไทยกับผมพันศิษย์วิชาคุปนะครับ รายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวมากมายเลยนะครับ ที่เกี่ยวพันกับเรื่องราวชีวิต เส้นทางฟุตบอลของนักเตะระดับตำนาน สโมสร หรือว่าเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของแวดวงนี้นะครับ ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินนี้ดินแดนบอลไทยครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนไปรู้จักกับอีกหนึ่ง wonder kid ที่มาจากต่างแดนนะครับเขามาจากประเทศที่มีชื่อเสียงด้านฟุตบอลอย่างฝรั่งเศสด้วยนะครับ เป็นนักเตะที่ไต่เต้าขึ้นมาจากลีกล่างๆ จนไปถึงลีกเอิงฝรั่งเศสได้ ก่อนจะเดินทางมาที่นี่เมืองไทยกับทีมราชันมังกร Ratchaburifc นะครับ โดยในตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับ ถือว่าเป็นช่วงวัยที่น่าจะพร้อมสรรพกำลังพีคเลยนะครับ เกี่ยวกับชีวิตความเป็นผู้เล่นอาชีพ แต่ถ้าเราเอาผลงานมาวัด ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยผิดถูกไปตัดสินไปดูที่มาที่ไปของเขาด้วยกันนะครับ เรื่องราวมีอะไรให้ค้นหามีอะไรให้ติดตามเยอะเลยนะครับทำไม wonder kid จากฝรั่งเศสถึงมาอยู่ที่นี่ได้ครับ ก่อนจะเข้าสู่ อี พี นี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ Air Carrier New Gen ทนทานคุ้มค่าเพื่อคนเจนใหม่นะครับ เจนใหม่ต้องเลือก Air ที่ทั้งทนแล้วก็คุ้มแหละครับ เพราะว่า Air Carrier New Gen เนี่ยมาพร้อมกับระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ เย็นเงียบประหยัดไฟ ทนทานด้วยคอยล์ทองแดงนะครับ ใช้งานได้ยาวนาน ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่เน้นความคุ้มค่าล่ะครับสำหรับแฟนๆที่สนใจสั่งซื้อออนไลน์เข้าไปดูได้เลยนะครับ ที่ Carrier Official Shop นะครับ ทั้งทาง Shopee แล้วก็ Lazada ทางทีมงานแปะลิงก์ไว้ให้ที่ Caption แล้วก็ Description เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณ Air Carrier ด้วยนะครับ เริ่มต้นนะครับเราทำความรู้จักกับโมฮาเหม็ด มาร่ากันหน่อยครับ เขาเป็นนักเตะที่เกิดในประเทศกินีนะครับ มาจากเมืองโคนากรีครับ จุดเริ่มต้นในการเล่นฟุตบอลเนี่ยก็แน่นอนครับมาจากเด็กที่เล่นตามท้องถิ่นนะครับ ก่อนจะมีโค้ชพาไปเล่นในทัวร์นาเมนต์ในประเทศใกล้เคียงก็ถือว่าได้เดินทางแล้วนะครับ โอกาสแรกในการที่เขาข้ามจากกินีไปยังฝรั่งเศสเกิดขึ้นตอนอายุ สิบสาม ปีเท่านั้นครับ เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนนะครับกับคุณลุงก่อนโดยมีวีซ่าเนี่ยเที่ยวต่ออีกหนึ่งเดือน ก่อนที่ทางคุณพ่อคุณแม่จะตัดสินใจนะครับบอกว่าไหนๆก็ไปแล้วเรียนต่อมันเลย หาคอร์สเรียนมันเลยนะครับแล้วก็ได้ผลนะครับจนสามารถต่อยอดไปเรียนมัธยมได้จนถึงช่วงนี้แหละครับเพื่อนๆก็ชวนมาร่าให้ไปคัดตัวกับทีมสโมสรนะครับโดยทีมแรกที่เขาได้ไปจนสามารถคัดติดได้ก็คือลาวาวครับในรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี มีโอกาสร่วมซ้อมกับนักเตะระดับซีเนียร์อยู่หลายคนทีเดียวนะครับจนอยู่ยงที่นั่นเป็นเวลา สาม ปี แล้วชื่อของเขาก็เริ่มเป็นที่รู้จักในวงการฟุตบอลฝรั่งเศสนะครับมีโอกาสได้ทดสอบฝีเท้ากับหลากหลายสโมสรนะครับที่เราคุ้นหูกันก็มีอย่างอองเช่แล้วก็แรนส์นั่นเองครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับเขามีปัญหาในเรื่องเอกสาร แล้วก็การบริหารจัดการทำให้โอกาสเซ็นสัญญาของเขาเนี่ยโดนเลื่อนแล้วเลื่อนอีกแหละครับความวุ่นวายเกี่ยวกับเอกสารที่มันไม่ลงตัวไม่ถูกต้องสักทีเนี่ยทำเอาเจ้าตัวมาร่าเนี่ยเคยเกือบจะถอดใจเลยนะครับถึงขั้นคุณลุงของเขาเนี่ยต้องมาปลอบใจบอกว่าเอาหน่อยลองไปหาโอกาสไปคว้าโอกาสสุดท้ายก็ยังดีกับโลลิยองนะครับซึ่งที่นี่ครับเขาก็ทำผลงานได้ดีผลงานเนี่ยเข้าตานะครับจนทีมงานโค้ชอยากจะมอบสัญญาให้แต่ก็เหมือนเดิมนะครับติดปัญหาในเรื่องการบริหารและก็ใบอนุญาตที่ไม่ผ่านเกณฑ์แต่ผลงานที่โดนใจถึงขนาดโค้ชในเวลานั้นอย่างเรจิสเลบลีสเนี่ยนะครับเดินทางมาที่บ้านเลยเพื่อมาเคลียร์กันเองนะครับเพื่อมาขอดูหน่อยว่าตกลงแล้วเนี่ยปัญหามันติดอะไรกันแน่ทำไมสัญญามันถึงไม่บรรลุสักทีไอ้ความวุ่นวายตรงนี้นะครับเหมือนเป็นพลังครับเพราะว่าเจ้าตัวมองเห็นคุณค่าว่ามีคนอยากได้นะก็เลยยอมครับก็เลยยอมที่จะต่อสู้ต่ออดทนเล่นอดทนอยู่กับฟุตบอลอย่างไม่เป็นทางการเพราะว่าไม่มีสัญญาอะไรให้เนี่ยการอดทนตรงนี้เนี่ยใช้เวลาถึงห้าเดือนนะครับต้องวิ่งเองต้องซ้อมเองต้องอยู่ในโรงยิมขณะที่เพื่อนร่วมรุ่นร่วมทีมเริ่มออกแข่งขันกันแล้วครับจนสุดท้ายนะครับการอดทนรอของเขาก็เป็นผลดีแหละครับเพราะในที่สุดนะครับเขาก็กลับมาเล่นกลับมาลงสนามอย่างเป็นทางการได้ภายหลังจากรอมาอย่างยาวนานปีที่สำเร็จผลก็คือปี สองพันสิบสาม นั่นเองครับตะกุกตะกักหน่อยนะครับในช่วงออกตัวแต่พอเริ่มรับหนึ่งแล้วก็ออกมาดูดีทีเดียวนะครับปี สองพันสิบสี่ ในวัย สิบแปด ปีเนี่ยมาร่าได้ผลงานที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับเขาไปลงแข่งขันในทัวร์นาเมนต์พราวฟาแกนนะครับแล้วก็ได้รับเลือกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ด้วยทั้งนี้เนี่ยมันเป็นผลมาจากผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับพรสวรรค์อันโดดเด่นของเขาทำให้ได้ลงเล่นบนเวทีลีกเอิงฝรั่งเศสเลยนะครับลงเล่นกับทีมลอริยองเป็นครั้งแรกในฤดูกาล สองพันสิบหก ต่อ สองพันสิบเจ็ด ครับโดยตำแหน่งที่เขาเล่นเนี่ยไปเล่นเกมรุกเลยนะครับเล่นกองหน้ากึ่งปีกทางฝั่งซ้ายโดดเด่นอย่างมากด้วยความเร็วความคล่องตัวความแข็งแกร่งของร่างกายโอ้โหถือว่าเป็นพิมพ์นิยมที่ยอดเยี่ยมของฟุตบอลฝรั่งเศสเลยนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดมองไปในเพื่อนร่วมทีมลอริยองก็ถือว่ามีเด็กดาวรุ่งที่เก่งอยู่เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับโดดเด่นที่สุดก็คือมาเตโอเกนดูซี่นะครับโดยเกมแรกที่มาล่าลงเล่นและแจ้งเกิดได้สำเร็จคือเกมที่พวกเขาพบกับนีสครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยในเกมดังกล่าวเนี่ยนีสมีทางด้านของมาริโอบาโลเตลลี่นะครับอดีตกองหน้าทีมชาติอิตาลีซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็น bad boy เป็นจอมเพี้ยนของวงการฟุตบอลเนี่ยลงแข่งขันด้วยเกมนั้นก็ถือว่ามาร่าทำผลงานได้ดีนะครับทำได้หนึ่งแอสซิสต์แม้สุดท้ายทีมจะแพ้ไปอย่างน่าเสียดายก็ตามนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็มีเรื่องขำๆให้ได้แซวกันนะครับเพราะว่าเกมดังกล่าวเนี่ยนีส ชนะก็จริงนะครับมาร่าแพ้ก็จริงแต่นีสที่ชนะเนี่ยเหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนเท่านั้นนะครับเพราะว่าเจ้าบาโลเตลลี่เนี่ยโดนไล่ออกไปตอนจบเกมเนี่ยหลายคนก็เลยแซวนะครับรอดมาได้ชนะมาได้เนี่ยเพราะบาโลมันโดนไล่ออกนั่นเองครับอย่างไรก็ตามนะครับในการออกสตาร์ทอาชีพแม้จะดูดีแม้จะเริ่มโดดเด่นแต่มาร่าก็เป็นอีกหนึ่งในนักเตะหลายๆคนที่โชคร้ายเจออาการบาดเจ็บเล่นงานตั้งแต่เริ่มเลยนะครับมันหนักมากๆครับจนพรสวรรค์ของเขาเนี่ยลดน้อยถอยลงไปนะครับเมื่อผลงานไม่ดีบวกกับเจ็บยาวๆการถูกปล่อยยืมตัวก็เป็นเรื่องปกตินะครับเขาเดินทางไปหลายทีมครับเริ่มต้นจากปารีส เอฟ ซี ในทีมลีกรองจากนั้นถูกปล่อยต่อไปที่โอนองเอวิยงนะครับทีมในระดับนาซิอองนาวดิวิชั่นสามหรือว่าเราเรียกกันว่าลีกทัวร์สนะครับตอนนั้นปี สองพันยี่สิบ ถูกปล่อยแบบไม่มีราคาเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่ทำให้มาร่าเนี่ยเดินต่อไปได้ก็คือกำลังใจจากครอบครัวจากศรีภรรยาที่อยู่เคียงข้างเขาอยู่เสมอนะครับแม้ว่าผลงานจะค่อยๆตกต่ำค่อยๆเล่นลงคลองไปเรื่อยๆนะครับเคยถอยไปจนสุดขั้วดิวิชั่นสามเลยนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อ สองพันยี่สิบสอง แต่ก็ยังดีนะครับมีส่วนช่วยให้ตัวนองเอวิยงเนี่ยคว้าแชมป์ลีกมาครองได้สำเร็จซึ่งเป็นความสำเร็จครั้งเดียวของเขาจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับโดยในฤดูกาลดังกล่าวเขาลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดยิงไป เจ็ด ประตูครับการเดินทางของเขามีอย่างต่อเนื่องนะครับปี สองพันยี่สิบสอง เดินทางไปอีกครั้งหนึ่งครับกับ เอฟ ซี มาติเกแต่ว่าผลงานยังไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นะครับไปต่ออีกครับคราวนี้ไปที่ สตาร์บริโอชินนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งทีมทีมนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าอยู่ในระดับดิวิชั่นสี่แล้วนะครับแต่เจ้าตัวยอมที่จะลดตัวเองลงมาเพื่อโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องจากคำแนะนำของฟองไอเซ่นะครับโค้ชชื่อดังที่เคยร่วมงานกันมาตั้งแต่สมัยเขาอยู่สโมสรท้องถิ่นอย่าง Change นะครับแล้วก็โคจรมาร่วมงานกันอีกครั้งที่ลอริยงอยู่กันมาตั้งแต่ที่มาร่าเนี่ยยังไต่เต้าเป็นทีมสำรองอยู่เลยนะครับดังนั้นความผูกพันแล้วก็ความเข้าอกเข้าใจกันก็เลยมีสูงทั้งนี้นะครับสโมสรล่าสุดที่มาร่าเคยร่วมงานด้วยก็คืออีแย แปดสิบสาม นะครับ เป็นอีกหนึ่งทีมในระดับดิวิชั่น สี่ ของฝรั่งเศสเช่นเดียวกัน เพิ่งเซ็นสัญญาไปในช่วงมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งผลงานของมาร่าก็ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ครับ ลงสนามไปทั้งหมด สิบสอง นัด ทำไปได้ สี่ ประตู แล้วสุดท้ายเส้นทางของเขาในยุโรปก็ยุติลงนะครับ ก่อนจะมาโผล่อีกครั้งที่ Ratchaburifc ในประเทศไทยของเราครับ แม้จะพกดีกรีระดับผู้เล่นลีกเอิงเก่ามานะครับ รวมไปถึงเคยติดทีมชาติชุดใหญ่ของทีมชาติกินีด้วย จากการที่เคยร่วมลงเล่นกับลอนซาน่าดุมบูย่ากองหน้าตัวเก่าของสโมสรการท่าเรือ แต่ทั้งนี้ผลงานในการปรากฏตัวของมาร่าในฟุตบอลไทยก็ยังไม่โดดเด่นเหมือนเพื่อนร่วมชาตินะครับ เอาให้เห็นชัดเจนนะครับ ไปดูกันที่สถิติตัวเลขมาร่าเนี่ยลงสนามให้กับราชบุรีทุกถ้วยทุกรายการ สิบเจ็ด นัดนะครับ แต่ว่าผลิตประตูกลับคืนได้เพียงแค่ สี่ ประตูเท่านั้น ยังดีมี ห้า แอสซิสต์นะครับ เมื่อเทียบกับผลงานของนักเตะตัวต่างชาติที่ได้รับความคาดหมายทั่วๆไปแล้วเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะตัวต่างชาติที่เล่นในเกมรุกตัวริมเส้น อย่างเพื่อนร่วมทีม TatsuyaTanaka โอ้โห ต้องบอกว่าความสำคัญคนละเรื่องกันเลยนะครับ คนละขั้วก็ว่าได้นะครับ สุดท้ายครับ เมื่อราชันมังกรต้องดีดลูกคิดต้องคำนวณใหม่ว่าจะเก็บใครเอาไว้ในโควต้าตัวต่างชาติ ไม่มีที่ว่างสำหรับเขานะครับ สุดท้ายมาร่าก็ต้องถูกปล่อยตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยคราวนี้เดินทางไปยังกาญจนบุรี Power เอฟ ซี สโมสรในศึกไทยลีก สอง นะครับ ก็ถูกปล่อยยืมตัวมาใช้งานในตลาดเล็กที่ สอง ที่เพิ่งเริ่มต้นไปครับ ปัจจุบันนะครับมาร่าลงเล่นให้กับต้นสังกัดชั่วคราวไปแล้วทั้งหมด สิบ นัดนะครับ ฟอร์มก็ถือว่าร้อนแรงขึ้นนะครับ ทำได้ หก ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ ซึ่งต้องลุ้นกันว่าเขาจะเร่งฟอร์มแบบนี้ไปจนจบฤดูกาลเลยหรือไม่ แล้วถ้าเกิดว่าทำได้จริง ตีซะว่าสมมุติมีสัก สิบห้า ลูก โห ไม่รู้เยอะไปป่ะนะครับ ถ้าทำได้ถึงขั้นนั้น Ratchaburifc จะพิจารณาอนาคตของเขาอย่างไร จะได้ไปต่อหรือเปล่า เรื่องนี้น่าติดตามนะครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดในรายการของเราดินแดนบอลไทยกับผมพันศิษย์วิชยาคุปต์นะครับ ใน อี พี ถัดไปจะหยิบเรื่องเล่าจากเหตุการณ์ไหนนักเตะคนไหนรอติดตามกันนะครับ ที่นี่เลยครับ คิดไซด์โค้ง Think Curve ครับ